งานงิ้วหนองเรือนะคะ วันนี้มาในเทรน สีทอง ราตรีสีทองนะคะ เป็นสาวแล้ว กำลังลงผิวนะคะ
ทำไมท้องเป็นแหลม
<laughs>
อ่ะ
ข้างหลังเหมือนมิสแกรนด์เลย หันมาดูบันมิสแกรนด์
นี่สร้อยอยู่นี่ไม่เอาลงมานี่หมด
เดี๋ยวหนูหาเอง
โอเค
กำลังเลือกเครื่องประดับให้เข้าเฉดสีนะคะ ได้ปะลูก
หนูว่าต้องเปลี่ยนตุ้มหู
เออ
เพราะว่ากำไลสร้อยเป็นสีขาว ตุ้มหูก็ต้องเป็นสีขาว ต้องตัดใจที่ตัว
ตีตัวออกห่าง
รักแค่ไหนก็ต้อง
แยกทาง
ดีกว่ารอฟัง
ข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ
ป้าบุ๋มไม่ธรรมดา
แม่กระจกที่ไหน
กระจกวิเศษ บอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี
ป้าบุ๋มตลกใกล้จบหรือยัง
ใกล้แล้วลูก เพราะกำนันแพรขึ้นไปนานแล้วนะ ตอนที่ป้าบุ๋มเดินมากำนันแพรขึ้นแล้ว
อ๋อ ยังไม่โดนตีเด้ได้เร็วเลย วันนี้เขาเล่นเต็มเรื่อง
เขาอาจจะ อ่าใช่
โอ้
มาแต่งไว้
ผิดคู่
พ่อจ๋าที่หนอง เรือนะคะงานงิ้วหนองเรือ
ป้าดุนเอาสามารถสร้างได้เอา
วันนี้ใส่เสื้อสีแดงแม่แม่เขาเขาจะว่ามาใส่ของกัน
โอ้ย
เลยบ่ได้ใส่ก่อน
บ่แห้งติแม่
เราใส่คู่กัน อะไร
แม่ซักบ่แห้ง
โบหมายถึงใส่เสื้อมันคือซื้อมาซ้ำคือของโอนน่ะแหม่
อ๋อ
เสื้อ
ใส่โลด
ลายสก๊อตน้อยๆแดงๆ
คนละตัวอยู่แล้วมันคนละตัว
เออ เออคนละโต้
มันคนละตัวครับ
เออคนละโต้
อันนี้ของผมมันตัวหน่อยของมันตัวใหญ่ เสือคู่แม่เสือคู่หิวใจว่าซั่น
คือคือเป็นน้อยลงน้อยลงเนาะบ่กิน น้อยลงแหม
เป็นแนวไปแล้วแน่นท้องอยู่เดี๋ยวนี้
เอา น้อยลง
ถ้าอยากบูจักว่าจอยคักบ่จอยคักต้องเบิ่งท่านี่ ปัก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 
อ้อยโอ้ยโอแต่ละมือตัวสีแตกเพิ่นว่าเพิ่นเบ่งหลาย
นกพงศกรผอมมากที่สุดคือท่านี้
เออผอม
ปักปักเขียนแขนเห็นเอวจอยอีหลี
ใส่ชุดสีม่วงมันเป็นเหี่ยวๆลงแหมชุดสีม่วงก็ได้
เยอะมากมากอยู่
แต่เฮ้ยเนาะเอียงกับตรงนี้ยังไง
ทุกคนนุ่งกระโปรงซะซะส
แต่เฮ้ยเนาะ
ไป มาแม่แตงมา ไปส่งลูกชายมา ส่งทุกวัน
มันก็อย่ามัดแหนหลายแก้มมันออก
หลายครับผมขอบคุณครับขอบคุณหลายๆที่เนี่ยขอบคุณกำลังใจนะครับ อ่ะอ่ะ อ่ะโอเคครับ
หนูจะลองพูดว่าหนูจะพูดหนูจะลองพูดก่อนว่าคุณแม่จะชอบเสียงพ่อไหม
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
เออ
ขอเชิญพบ
ขยับขยับเข้ามาสิค่ะ
หนุ่มผู้หัวโหลก
ว้ายลูกสาว
หัวหน้าหนุ่มหัวโหลก
ลูกสาวว้าย บ่ลกแล้วเด้อ
เอาดีๆบอเศร้าเศร้าเศร้าเอามาเอามามาไม่เร็วหรอก ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอนำพาแฟนๆไปพบกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงาน นี่คือพระเอกเสียงวิหคนกพงศกร
หมอลำเสียงหยกนกพงศกรครับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณไปยัง ทีมงานที่ผู้เจ้าของพื้นที่ นำโดยท่านอำเภอหนองเรือ ขอกราบขอบพระคุณไปยัง คณะกรรมการสจรวมไปถึงคณะผู้จัดการคณะกรรมการจัดงานงิ้วปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมงานผู้จัดการ ทุกสถานที่จากแขกรับเชิญจากหลายๆจังหวัด ที่เดินทางมาให้กำลังแรงใจในการแสดงสดหมอลำเสียงหยกนกพงศกร ขอบคุณกำลังแรงใจจากแฟนๆที่กำลังจะเดินทางเข้ามาสู่อาราม ขอให้แฟนๆมีความสุขมากๆในการรับ พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา
เออเสียงเต็มมาก เสียงใคร เสียงหำหน่อย ซาลาเปาโอ้ย
แม่แม่ค่อยดังไม่ใหญ่
ลิงดิ ลิงหน่อยป้าป้าเขาสิทิมไฟใส่หัวแล้วลูกไปไป
มาขี้เนี่ยมาขี้เนี่ยมาขี้แต่ร่องนี่เร็วๆมาขี้แต่ร่องนี่แล้วจังผู้ใหญ่ เอาญาติให้ยัง
ไปไปเฮาอ่อนอัวอะไรแล้วไปไปลงไป
แม่อ่อนอัว
อีหลายอยู่พี่ไอ้ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อนให้ขอบคุณค่ะ
แม่ไปกินหอดอีหลาหลายแท้
แม่ไม่ใส่ยังแน่ล่ะ
ใส่เชฟกับใส่หวาน
ใส่เค็มก็ใส่หวานขอบคุณค่ะ อยากซาลาเปาจังไม่ที่อีแม่ได้ยินอีแม่ซื้อมาให้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อีหลาใกล้จะได้ไปรับใกล้บ้านแม่แล้วล่ะ
เฮ้ยได้หอมแล้ว <laughs> ค่ะ
แม่อยู่เด้อ หลานอยู่บ้านหน้าตาคือกันกับอีหลานนั่นล่ะ
<laughs> ค่ะ แมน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 ค่ะ ค่ะ นี่คือชีวิตหมอลำนะคะ หลังเต้ยลาเสร็จพวกเราก็ มาหาข้าวกินก่อนที่จะนอน บางคนก็ล้างหน้า บางคนก็ไม่ล้างหน้า บางคนก็กำลังเช็ดอยู่แต่ก็กินก่อนค่ะ ครัวก็กำลังเก็บของขึ้นรถค่ะ ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ของกันน้องก็น้องเบลกับลูกชายเบตันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นน้องมิ้นท์ลลิตา เราจะกินข้าวกันก่อนเดินทางนะคะในทุกๆเช้า อีหลาอาอายได้ซาลาเปาแล้วไม่มาแล้วค่ะ
นางสาวอะไรนะ
บอดนุก็มากินเหมือนกันนะคะ